ลืมชื่อรายการ
อ๋อลืมชื่อรายการ
อ้าวต้องแต่งคนนี้
วาไรตี้สุดสัปดาห์
อะไรนี่
ลืมชื่อรายการ
ต้องแต่งคนนี้วาไรตี้สุดสัปดาห์
อ่านะครับ
วันนี้ก็มีอะไรมาโชว์
วันนี้พบกับอ่าเคสรับเชิญพิเศษ
เอาให้ดูอุปกรณ์ก่อน
ครับอุปกรณ์ก่อน
นักเรียนเดาไหมว่าจะเป็นเกมอะไร
ลูกโป่ง
ลูกโป่ง
เราจะเอาลูกโป่งมาทำอะไรเอ่ย
อะไรนะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เป่าใส่แก้ว
อุ้ย ทำไมรู้อ่ะ
เออทำไมรู้
เคยเล่นหรือยังอ่ะ
เป่าลูกโป่งใส่แก้ว
อ่าถ้าไม่เคยเล่นเอาวันนี้เรามาดู
ไม่เคยเล่นอ่า
นะครับ อากติกานะครับสำหรับเกมนี้นะครับเราจะมีแก้วนะเราจะหงายไว้นะนะครับ
เรามีแก้วแล้วก็หงายไว้ครับครูโทนี่ครับ
อ่าแล้วเราก็ลูกโป่งนะครับอ่าเป่ายังไงเป่ายังไงให้แก้วมันขึ้นนักเรียน
โอ้ อุ้ย
เออเป่ายังไง
ทำยังไงอ่ะ
อะไรนะครับ เอาลูกโป่งใส่แล้วก็เป่า
มันจะขึ้นไหมอ่ะแก้วก็หนักอยู่นะคุณโทน
อย่างนี้ใช่ไหม
อุ้ย
อ่านี่นะครับพอเป่าติดปุ๊บเราวางไว้นะครับแล้วก็วางซ้อนกันนะครับให้ค่รบห้าแก้วนะครับ
อ่า ใช เรามีอยู่ห้าแก้วแก้วจะวางเป็นแถวเลยครับเป่าแก้วเดียวมันง่ายไปเป่าแก้วเดียวปุ๊บแล้วก็ไปซ้อนไปเรื่อยๆจนครบห้าทีมไหนครบห้าแก้วก่อนชนะครับ
ใช่ครับ อ่า ถูกต้องครับ
โอ้โหมาบริหารพลังปอดกันแต่เช้าเลยนะครับ
อ่า ทีมแรกกลุ่มแรกเราจะให้กลุ่มไหนเล่นดี
กลุ่มแรกดีเราต้องพบกับเคสรับเชิญพิเศษของเราก่อนดาราสาวขี้อ้อนคุณณัฐพรอิงอาจครับ
อ่า
ดาราสาวขี้อ้อน
เชิญดาราสาวของเรา
สวัสดีค่ะ
ครับผม
โอ้ฉายาน่ารักมาก
เลือกชั้นก่อนว่าดาราสาวของเราจะเอาชั้นไหนมา
อ่า
battle กันครับ
เดี๋ยวอนุบาลไว้ก่อนเอาไว้รอบสองอ่าให้พี่ทำให้ดูก่อน มาแล้วมาแล้ว
อ่า เดี๋ยวคุณครูขอมัธยมเนาะเอามาเป็นตัวอย่างให้น้องนะคะ
อ่า
อ่าขอตัวแทน เอามสองกับมสามนะคะ อ่าห้องละ
ใครใครเชียร์พี่เชียร์ อ๋อมีมีมี
เอาแล้ว
อ่ะ ทำเลยครับทั้งสองคนพร้อม เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิสามสองหนึ่งไป
เชียร์เลยจ้าเชียร์เลย เออ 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 เอาแก้วล้มแล้วเออ เอาแล้ว
ทีละอันทีละอันทีละอันตุ้ม
เออ
อ๋อเอาอย่างนี้เลยฮะ
เอาละเออ เออ เออเอา
เอาทีละอันเอาทีละอันเอาทีละอันเอาตรงนี้เอาไปตรงนี้
อ่าเชียร์อ่า เอาแล้ว ท่านผู้ชมจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้
อ่ะเอาเอาสอนสอนกันสอนกัน
สอนกันสอนกันสอนกัน
สอนกัน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ย และแล้วและแล้วและแล้ว
โอ้โหดูได้ก่อน
ครบแล้วมสองชนะไปในรอบแรกครับ
เอาปรบมือให้พี่เมย์ เป็นไงล่ะพลังบอล
มือแสดงมิตรภาพกันก่อน
อ้าว
นี่จิกมือกันแล้วนะ
อ้าว
อ้าวใครเชียร์พี่จีโน่
โอ้จีโน่จีโน่จีโน่จีโน
อ้าว่ใครเชียร์พี่แบงค์
โอ้โห ไม่แพ้กันเลยนะครับดี
ส่วนกติกาอีกครั้งนะครับเดินขึ้นแก้วหนึ่งปุ๊บแล้วก็มาวางไว้ที่มุมของตัวเองใครครบห้าก่อนชนะนะครับ
อ่ะทั้งสองคนพร้อมสามสองหนึ่งไป อ้าวมุมไหนก็ได้เอามุมไหนก็ได้
เอาเอาเอามุมนั้นนะเอาแล้วโอ้ เออ โอ้โหไวมาก
โอ้เป็นเป็นเป็น
จีโน่จีโน่สู้เขาโอ้ จีโน่สี่แล้ว
เอาเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูสิดูสิ
แล้ว
ดูสิดูสิ
มหนึ่งชนะไปในรอบ
เอาไปมือให้พี่มาหนึ่งเอาไปใช่พี่มหก พี่สตาร์
โอ้โห popular มากอ่า
ใครเชียร์กัปตัน
ไหนกัปตันอ้าว
อ่า
อย่าให้กองเชียร์ผิดหวัง
โอเคครับ พร้อมสามสองหนึ่งไป
เอา
เอาแล้ว เอาแล้ว
ไม่ ไม่ธรรมดา
โอ้ ไม่น่าเชื่อครับเอาไปเลยพี่ตา โหหน้าตาแบบ
ปสามกับปสองใครเอ่ย อ้าว ทุกคน
มามาแล้ว มาเลยลูกปิงปองมา
ชนะ
ใครเชียร์เฮคา
หนูว่าใครจะชนะเอ่ย เดชาไหม ใช่
ใครเชียร์อันดา
โอ้โหอันดามาแรง
มาแล้วหลายแล้วนะครับรอบนี้
สามคนพร้อมสามสองหนึ่งไป
เออเอาวางก่อนได้วางก่อนได้โอ้มีใครด้วย
เอาแรงๆนี้
โอ้
โอ้
โอ้ เออ ต่อไปโอ้โหโอ้โหท่ายากท่ายาก
โอเคอ่านั่งนั่งอ่าได้ได้นี่ได้อันนี้ได้
อ่าท่ายากท่ายาก
สองเอาแล้วเอา เอาแล้วที่เอาแล้วใกล้แล้ว เย้
แล้ว
ดูที่ของเราครบหรือยัง
ครบแล้ว
อันนี้ปอไหนครับเนี่ย
ปสาม
เอาไปเลยที่ปสาม
เย้ อันดาชนะไป
อ่ะรับลูกโป่งไป
อ๋ออันดาชนะไป
นี่ดูกันด้วย
battle ระหว่างปหนึ่งกับอนุบาลสามนี่ โอ้เสียงดังมาก
ไอ้เหี้ย
โยธา
ยอดไทยอ้าว
รุ่นนี้สูสีเอาท่านผู้ชมช่วยนับถอยหลังหน่อยช่วยนับถอยหลัง
เอา เอาเชิญรับพร้อมกัน
พร้อมแล้ว
สาม สอง
หนึ่งไป เอา
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
โยไทยโซ่โซ่ โอ้โยไทย
โอเค ไปแล้วนะครับ
ครับ สู้สู้ สู้ไหมครับนี่อ้าว
อ่า พร้อมแล้วให้สัญญาณสามสอง ไป
ตามตาม
เป่าเลยลูก
เฮ้ย
อันนี้ได้เยอะอันนี้เยอะ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม อ้าว เย้
ตบมือจ้า
อ่ะหน้าหน้าเริ่มมืด
โอเค
เอามาถามคุณก่อน
แล้ว
เอาเสียง
ว่า
อ้าวกองเชียร์กองเชียร์
ไอเชียร์คุณบอล
โอ้เสียงเชียร์คุณกวางโอ้โห อย่าให้น้อยหน้าเลยให้น้อยหน้า
ไอเชียร์คุณเก๋
ไม่ต่างกันไม่ต่างกัน
เอาเชียร์เสียงแนววันนี้
อ้าว อ้าว
โอ้
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันใครไม่เชียร์ใครเลย
เอาทั้งสองเล่นพร้อมครับ
พร้อมแล้วสาม
สอง
หนึ่งไป
อ้าว โอ้โหแมตช์พิเศษแมตช์พิเศษแมตช์พิเศษ
เอาสามนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหให้ได้ห้าชิ้นห้าชิ้นห้าชิ้นห้า
และ
อ้าว เย้
ขอสอบถามภูมิใจไหมครับชนะผู้หญิง
ภูมิใจ มากๆเลยครับ
ไวไม่เกี่ยวเดี๋ยวก่อนครูกวางหน้าหน้าหน้ามืดไหม
น้ำไม่ใครถูกมีเทคนิคนะ
เหรอ คำคำ
โอเคครับขอบคุณคุณเก่งและคุณมา
ขอบคุณมาก
ที่มาร่วมสนุกนะครับ
สิ้นสุดรายการของเราแต่เพียงเท่านี้ สัปดาห์หน้าจะเป็นกิจกรรมอะไรก็ต้องคอยติดตามชม
รอลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
นะครับ ใช่แล้วครับ รับรองว่าทุกๆคนอยากตื่นมาวันที่ หก มีนาคมแล้วครับ อยากไปขึ้นเครื่องบินแล้วตอนนี้
รอที่เครื่องบินนะ
ใช่แล้วครับอ่ะเราสองคนก็ต้องลาไปก่อน
ครับ
นะครับต้องขอกล่าวคำว่า
ครับ ว่า
สวัสดีครับ
เย้ปรบมือโอ้ย
และก็เกียรติ
Okay. Yeah.